When I'm in the dark, oh baby, you're the spark. I'll be running to you. I keep running to you.
วันนี้แอดมินน้ำหวานจะพามาชม Yaris 2020 นะคะ เป็น Yaris ปรับปรุงโฉมใหม่นะคะ ภายใต้แนวคิดสะท้อนความมุ่งมั่นและไอเดียของคนรุ่นใหม่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่า Yaris 2020 นี้นะคะ ปรับปรุงรุ่นใหม่นะคะ ดีไซน์สปอร์ตพรีเมียมนะคะ ฟังก์ชันครบครันคุ้มค่าแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาดูดีไซน์ภายนอกกันนะคะ กระจังหน้านะคะ สีดำดีไซน์สปอร์ตนะคะสำหรับ ยาริสนะคะ สไตล์นี้ก็จะโดดเด่นแบบมีเอกลักษณ์นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็น LED แบบ Multi Reflector นะคะ พร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมระบบ Follow Me Home ซึ่งระบบนี้นะคะน้ำหวานชอบมากๆนะคะ ระบบจะเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะคะ เมื่อเข้าสู่ที่มีแสงสว่างน้อยนะคะ แล้วก็จะกลับมามีแสงสว่างนะคะ ไฟหน้าก็จะปิดเองอัตโนมัตินะคะ นอกจากนี้เมื่อดับรถแล้วเนี่ย ไฟยังสว่างต่ออีก 30 วินาทีนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยก่อนเข้าบ้านค่ะ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ก็จะเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่เพื่อให้รถที่อยู่ด้านหน้านะคะ สังเกตเห็นในเวลากลางวันได้ง่ายเลยค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะเป็นแบบ LED ล้ำสมัยนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้คมชัดนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้ออลลอยปัดเงาสีทูโทนขนาด 15 นิ้วนะคะ ก็ดูทันสมัยมากๆเลยอะนะคะ ในส่วนดีไซน์ภายในนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ดูเท่ทันสมัยมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ ช่อง USB นะคะ ซึ่งเพิ่มมาให้ 2 ช่องสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ให้กับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะ หน้าจอนะคะก็เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 6.7 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็เหมาะกับสาวก Apple นะคะ ส่วนของเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ คู่หน้าทรงสปอร์ตนะคะหรูหรานะคะ รองรับทุกสรีระนะคะ ระบบประตูเป็นระบบประตูอัจฉริยะ Smart Entry นะคะ เป็นระบบสตาร์ทอัจฉริยะนะคะ ควบคุมการล็อกปลดล็อกประตูนะคะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์เพียงปลายนิ้วสัมผัสเองค่ะทุกคนหรูหรามาก ในส่วนกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะคะ ช่วยปรับลดแสงไฟหน้ารถที่ขับตามหลังเรายามค่ำคืนแบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่กว้างขวางนะคะ บรรจุของได้เต็มที่เหมาะสำหรับสายช้อปปิ้งอย่างสาวๆแบบเรานะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถแยกพับได้นะคะ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในรถได้ตามต้องการเลยนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยได้อย่างคุ้มค่าเลยค่ะ Yaris 2020 นี้นะคะ ก็ได้เพิ่มเติมระบบความปลอดภัยนะคะ จากเดิมนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะอธิบายนะคะ ลักษณะการทำงานง่าย ๆกันนะคะ ระบบนะคะเตือนเมื่อออกนอกเลนนะคะ ระบบนี้นะคะจะสามารถทำการเปิดปิดระบบได้ที่ปุ่มบริเวณเหนือเข่าขวานะคะ แล้วก็ระบบนี้เนี่ย จะส่งสัญญาณเตือนนะคะ หากเรามีการขับออกนอกเลนนะคะบนเส้นทางนะคะ โดยระบบนี้จะทำงานด้วยความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะคะทำให้เราขับขี่ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ถูกต้องตามกฎจราจรค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะยาริสแล้วก็ยาริสเอทีฟนะคะ เรามีให้เลือกนะคะ 3 รุ่นย่อยนะคะ แล้วก็มีสีให้เลือกทั้งหมด 8 สีนะคะ ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะ ที่โชว์รูมโตโยต้าพิธานปัตตานีนะคะ หรือใครนะคะที่สนใจอยากจะทดลองขับนะคะ อยากจะทดสอบนะคะ สมรรถนะและความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็สามารถนะคะ แจ้งผ่าน inbox เพจโตโยต้าพิธานปัตตานีได้นะคะ หรือจะเข้ามาหาที่ปรึกษาการขายที่โชว์รูมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้น้ำหวานไปแล้วนะคะ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ